เราจะมารู้จักคำสั่งใหม่ชื่อว่าคำสั่ง if กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับคำสั่ง if เรามารู้จักกับสิ่งนี้ก่อนดีกว่าครับ ซึ่งก็คือเครื่องหมายเปรียบเทียบ เครื่องหมายเปรียบเทียบจะมี 6 ตัวด้วยกัน ซึ่งก็คือ 1 มากกว่า 2 น้อยกว่า 3 มากกว่าหรือเท่ากับ 4 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 ไม่เท่ากับ 6 เท่ากันหรือไม่ ส่วนวิธีการใช้เนี่ย เราจะนำค่า 2 ค่ามาเปรียบเทียบโดยมีเครื่องหมายเหล่านี้คั่นอยู่ระหว่างกลาง ถ้าเป็นจริงจะคืนค่า true ออกมา แต่ถ้าเกิดไม่จริงจะคืนค่า false ออกมา เช่น 3 น้อยกว่า 5 จริงหรือไม่ ถ้าจริงก็คืน true ออกมาอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดไม่จริง เช่น 3 มากกว่า 5 จะคืนค่า false ออกมา นั่นเอง คราวนี้เรามารู้จักกับคำสั่ง if กันดีกว่า ซึ่งคำสั่ง if จะมีโครงสร้างเป็นอย่างนี้ครับ If จะเป็นคำสั่งที่ใช้เช็คเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขในวงเล็บตรงนี้เป็นจริง จะทำคำสั่งที่อยู่ในเครื่องหมายในคำสั่ง if ตรงนี้นะครับ โดยการที่คำสั่งแต่คำสั่งจะอยู่ใน if ได้ ก็ต้องอยู่ภายใต้แท็บนะครับ ก็คือต้องแท็บมากกว่านะครับ ถ้าอย่างนี้จะไม่ถือว่าคำสั่งนี้อยู่ในคำสั่ง if นะครับเราลองมาดูตัวอย่างง่ายๆกันดีกว่าครับแล้วลองรันดูครับ โอ้โอลืมอะไรไปสักอย่าง โอเค โอเคครับ อย่างนี้มันก็รอรับค่า x อยู่นะครับ ลองใส่ x เป็น 3 ไปดูแล้วกัน จะออกคำว่า yes มานะครับ เพราะว่า x เนี่ยรับ 3 เข้าไปนะครับ แล้วก็แปลให้เป็นตัวเลข โดยผ่านคำสั่ง int x แล้วนะครับ ต่อมามันก็เข้าไปในคำสั่ง if และเช็คเงื่อนไขครับ ซึ่ง x ตรงนี้เป็น 3 ใช่ไหม3น้อยกว่า 5 ซึ่งจะคืนค่า true ออกมาทำให้ เงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงทำให้คำสั่งนี้ถูกทำงาน นะครับ แต่ถ้าเรา ใส่ค่าอื่น ซึ่งมันไม่ตรงกับเงื่อนไข เช่น ลองใส่ 6 เข้าไปดู จะสังเกตว่ามันไม่ทำคำสั่งนี้ เพราะว่าเงื่อนไขตรงนี้มันไม่ถูกต้องนั่นเอง ลองเพิ่มอีกคำสั่งดูนะครับ ลองเพิ่มอีกคำสั่งดูครับ เช่น id นะครับคำว่า ลองปริ้นตัวนี้ดูนะครับ แล้วลองรันดู ใส่3ไปครับ ก็ทำ yes 55 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ เลขที่ทำให้เงื่อนไขผิดเช่น 6 มันก็ไม่ออกอะไรเลย ถ้าเราใส่อย่างนี้ นะครับ จะทำให้ คำสั่งนี้ ไม่อยู่ใน คำสั่ง if เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเงื่อนไขตรงนี้จะถูกหรือผิดคำสั่งนี้ก็จะทำงานเสมอ ลองดูครับ โอเค ลองใส่3ดูก็ yes 55 ออกมาแล้วครับ แต่เกิดลองใส่6ที่ทำให้เงื่อนไขผิดก็ออกมาแค่55เพราะว่า ไอ้คำสั่งนี้ไม่อยู่ในคำสั่ง if นั่นเอง ถ้าเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้มันจะ error เพราะว่า เมื่อ รันคำสั่งนะ เมื่อรันโปรแกรมนะครับ ไอ้นี้อันนี้มันจะไม่อยู่ ในคำสั่ง if ซึ่งคำสั่ง if เนี่ยเข้าใจว่าเนี่ย มันสิ้นสุดคำสั่งที่อยู่ใน if แล้ว นะครับ ก็เลยทำให้มัน error แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ได้ เพราะว่ามันจะเป็นการระบุว่าไอในคำสั่ง if แบบมีคำสั่งแน่ๆซึ่งก็คือคำสั่งนี้ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือมันจะ ถ้าเป็นอย่างนี้คือมันจะทำให้ if ไม่รู้ว่ามีคำสั่งไหนอยู่ใน if บ้าง มันก็เลยไม่ถูกต้องนะครับ ต่อมาเรามารู้จักคำสั่งใหม่กันดีกว่าครับ ซึ่งก็คือคำสั่ง elif เขียนอย่างนี้ครับ elif วิธีการทำงานเหมือนคำสั่ง if ทุกประการครับ แต่คราวนี้ คำสั่ง elif จะพิเศษกว่าคำสั่ง if ก็คือว่า มันจะทำงานก็ต่อเมื่อ คำสั่ง if หรือ elif ที่อยู่ด้านบนมัน มีเงื่อนไข เป็นเท็จทั้งหมดมันถึงจะยอมทำนะครับ เช่น ลองใส่อย่างนี้ครับ แล้วลองรันดูครับ ถ้าเราใส่2มันจะออกมาแค่ตัวนี้นะครับเพราะว่า เมื่อเราใส่2เงื่อนไขตรงนี้จะถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นมันเลยทำคำสั่งนี้ และคำสั่ง elif ที่อยู่ถัดไปจะถูกเพิกเฉย นะครับ แต่ถ้าเราลอง ใส่ค่าลงไปดูเช่น ไม่เอาดีกว่าลองเปลี่ยนโปรแกรมเลยดีกว่า ลองไปอันนี้แล้วกันเปลี่ยนตรงนี้เป็น x มากกว่า5ถ้าเราลองใส่เลข6ไปดู มันจะทำ yes 2นะครับ ซึ่งก็คือเงื่อนไขตรงนี้มันไม่ถูกต้อง มันถึงจะมาทำคำสั่ง elif นั่นเองซึ่งก็คือตรงนี้6มันมากกว่า5ก็จะทำ yes 2ออกมา ตรงนี้เราอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างนี้กันดีกว่า ตรงนี้เป็นเงื่อนไข x มากกว่า3ตรงนี้เป็นเงื่อนไข x มากกว่า5นะครับ แล้วลองรันดู แล้วลองใส่เลข6ไปดูนะครับมันจะออกมาแค่คำสั่งด้านบนเพราะว่า ตรงนี้เงื่อนไขมันถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้น elif ตรงนี้มันจะไม่ทำแล้วนะครับ หรือว่าเราจะลองทำอย่างนี้เพิ่มก็ได้ครับ ถ้าลองใส่เลข 6 ไปดู นะครับ ตรงนี้จะมีเงื่อนไขก็คือ x มากกว่า 3 x มากกว่า 5 และ x มากกว่า 7 นะครับ ถ้าลองใส่เลข 6 ไปดู มันจะออกมาแค่อันนี้นะครับ อันนี้ใส่เงื่อนไขพลาดนิดหนึ่ง ลองใส่อย่างนี้ดูแล้วกัน เพื่อได้เห็นภาพมากขึ้น ลองรันใหม่นะครับ โอเค ลองใส่ 6 ดูนะครับ ก็คือ พอเข้ามา 6 x เท่ากับ 6 นะครับ คราวนี้เงื่อนไขนี้มันจะไม่ถูกต้องก็เลยไม่ทำงานอันนี้ พอให้ลงมาต่อ โอเค 6 มากกว่า 5 ถูกต้องก็เลยเป็น yes 2มา แล้วตรงนี้เงื่อนไขมันถูกคำสั่งนี้เงื่อนไขถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้น else if ตรงนี้ถึงไม่ทำงานต่อ ต่อมาเราจะมารู้จักกับคำสั่งสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือคำสั่ง else นะครับ โดยที่ คำสั่งที่อยู่ในเครื่องหมายในคำสั่ง else เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อ เงื่อนไข ของ if และ else if ที่อยู่ด้านบน else ไม่ถูกต้องนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันครับ ซึ่ง พี่ก็ใส่ print no ไปในคำสั่ง else นะครับ แล้วลองรันดู ลองใส่ 1ค่อยดูนะครับ จะออกมาเป็น no เพราะว่า 1 เมื่อเรารับ 1 เข้ามาแล้วลองเช็ค 1 มากกว่า 7 จริงไหมไม่จริงเลยไม่ทำอันนี้ ต่อมา ไล่ไปทำตรงนี้เงื่อนไข 1 น้อย 1 มากกว่า 5 ก็ไม่จริงอีกก็เลยไม่ทำ yes 2 ลงมาต่อครับ 1 มากกว่า 3 ก็ไม่จริงอีกก็เลยไม่ทำตรงนี้ ต่อมาเจอ else อ้าว อันนี้เป็นกรณีสุดท้ายแล้วก็คือไม่ตรงกับกรณีที่อยู่ด้านบนแล้วก็เลยทำคำสั่งตรงนี้ ซึ่งก็คือ print no ออกมานั่นเองครับ ถ้าเรามีเงื่อนไขอยู่ 2 เงื่อนไขขึ้นไป เราสามารถเชื่อมด้วยเครื่องหมาย และกับหรือครับก็คือ and กับ or โดยที่ and กับ or เนี่ยจะทำงานเหมือนในตรรกศาสตร์ทุกอย่างครับ ก็คือ and จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ 2 เงื่อนไขที่เอามาเชื่อมด้วยกันด้วย and เนี่ยต้องเป็นจริงทั้งคู่ มันถึงจะเป็นจริง แต่ถ้าเกิดเป็น or เนี่ยก็คือจะมีแค่เงื่อนไขหนึ่งเท่านั้น เป็นจริงก็สามารถทำให้ ทั้งเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ย เป็นจริงได้ครับ ลองยกตัวอย่างกันดูครับ เหลือแค่นี้พอละ เช่น x มากกว่า 7 และ x น้อยกว่า 10 อย่างนี้นะครับ แล้วลองรันดู ถ้าใส่ 11 ไปเนี่ยจะไม่เป็นจริง เพราะว่า 11 จะทำให้เงื่อนไขนี้เป็นจริง แต่ว่าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จก็เลยไม่ทำงาน ถ้าเราต้องการให้มันทำงานเนี่ยเราก็ต้องใส่ค่าที่ทำให้ x มากกว่า 7 เป็นจริง และ x น้อยกว่า 10 เป็นจริง ซึ่งก็คือ7ถึง10เอาก็คือ 8 กับ 9 นะครับ ลองใส่ 8 ไปดูก็จะคือ มันทำให้เงื่อนไขนี้เป็นจริง และเงื่อนไขนี้เป็นจริง ก็เลยเป็น yes 1ออกมานั่นเอง ถ้าเชื่อมได้หรือ แล้วลองเปลี่ยนเครื่องหมายดู เช่นเป็น x น้อยกว่า 7 และ x มากกว่า 10 แล้วลองรันดู ถ้าใส่ 11 ไปเนี่ย จะเป็นจริงเพราะว่าเงื่อนไขนี้เป็นจริง แต่เงื่อนไขนี้เป็นเท็จ แต่ว่าคราวนี้มันมีเงื่อนไขหนึ่งที่เป็นจริงแล้ว ก็เลยทำให้เงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยเป็นจริง หรือจะลองใส่ 6 ดูก็ได้ครับ 6 จะทำให้เงื่อนไขนี้เป็นจริง เงื่อนไขนี้เป็นเท็จครับ แต่ว่าคราวนี้มันก็มีเงื่อนไขหนึ่งที่เป็นจริงแล้วก็เลยเป็น yes 1ออกมา คราวนี้ถ้าเราลองใส่ 8 ดูจะไม่ออกอะไรเลย เพราะว่า 8 ทำให้ 2 เงื่อนไขนี้เป็นเท็จ ก็เลยไม่ทำในนี้ครับ พอนึกออกกันเนาะ ต่อมาจะมีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งคือคำว่า not not คือนิเสธนั่นเอง ซึ่งจะกลับค่าความจริง จาก true เป็น false จาก false เป็น true นั่นเอง เช่นลอง not x เท่ากับ 7 แล้วกัน แล้วลองรันดูนะครับ ลองใส่ 7 ไปจะไม่ออกอะไรเลย เพราะว่า 7 มาเท่ากับ 7 เป็นจริง เจอ not เข้าไปเลยเป็นเท็จ เพราะฉะนั้น ไอ้นี่ก็เลยไม่ทำ แต่ถ้าเราลองใส่ตัวอื่นดู เช่น ลองใส่ 6 ดู 6 มันไม่เท่ากับ 7 ใช่ไหมครับ ไอ้นี่เป็นเท็จ เจอ not เข้าไปก็เลยกลายเป็นจริง ก็เลยทำ print yes 1 ออกมานั่นเองครับ